ซึ่งตัวนี้ถูกกว่าเกือบ 10 เท่า แล้วจะโง่ซื้อไอ้ตัวนั้นไปทำไมล่ะ หูฟังสำหรับคนที่ชอบ multitasking ทำหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กัน ไม่ว่าจะเป็นแบบทำงานแล้วก็ฟังเพลง แล้วก็คุยกับคนอื่นไปด้วย อันนี้เลยครับ Edifier R1 ซึ่ง Open Ear เนี่ยมันดีกว่าพวก In Ear หรือ Headphone ยังไง ตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพูดคุยกับคนอื่นไปด้วย แล้วก็ยังสามารถได้ยินเสียงเพลงหรือว่าเสียงที่เปิดอยู่จากในหูฟังนะ ตรงนี้ระบบมันเท่มาก ๆ เลย เพราะว่ามันใช้การสั่นสะเทือนจากกระดูกตรงบริเวณใบหูนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆแม่งก็คือการสร้าง ambient รอบหูเราผ่านพวก Open Ear แบบนี้นั่นเอง นอกจากคนที่แบบทำงานไปด้วย multitasking ทำหลาย ๆ อย่างไปด้วยนะ ยังเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายกลางแจ้งด้วย เพราะว่าเราต้องการที่จะได้ยินเสียงทั้งเสียงรถ เสียงแตร เสียงเพื่อน ๆ เรียก ฟังเพลงไปด้วย เล่นกีฬาไปด้วย กีฬาที่เคลื่อนไหวเร็ว ๆ อย่างบาสเกตบอลหรือว่าแบบตีแบดตัวนี้ก็เอาอยู่เหมือนกันและไม่หลุดด้วยทุกคนดู แล้วนอกจากความสะดวกที่มันหนีบอยู่ตรงนี้เองเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ถึง 7 ชั่วโมงทุกคน และรวมตัวชาร์จตัวนี้อีกเป็น 28 ชั่วโมงนะครับ คือนานมาก ๆ คือจริง ๆ แล้ว Open Ear เนี่ยมันไม่ใช่ตัวแรกของผมนะ ผมมีตัว Shock 1 ราคาประมาณ 6,700 ซึ่งตัวนี้ถูกกว่าเกือบ 10 เท่า และได้คุณภาพใกล้เคียงกับตัวนั้นเลย แล้วจะโง่ซื้อไอ้ตัวนั้นไปทำไมล่ะ และที่สำคัญทุกคนวัสดุไม่ก๋องแก๋งเลยนะ ตัวนี้ดูดีมากๆนะครับแล้วก็มีระบบไล่น้ำด้วยอย่างสมมุติเวลาเราเล่นกีฬาเยอะใช่ไหมมีเหงื่อสะสมอยู่ในบริเวณลำโพงตรงนี้เปิดปุ๊บมันจะเป็นระบบแรงดันนะครับที่ดันเอาน้ำออกมาได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะ control เพลงหรือว่าเสียงบริเวณหูได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเช็ค ถ้าใครชอบ Edifier R1 นะมึง กูบอกไว้แล้ว ไปดูได้ที่ตะกร้า มันคุ้มเว้ย มันไม่ได้ถูก ถูกกว่านี้อะมันมี แต่คุ้มกว่านี้กูว่าแม่งยาก